เทจะ ขามเหียน เราจะเอาแต่ดอกพอเอาได้ด้วยจะทำกินได้ เพราะว่าอันแตกก็อันหลอกน้อยก็ ไว้เป็นเชือกเขาหรือว่าให้แพะให้แกะกิน ดึงโอ้ คักไหม โอ้ยไปตะปาตัง มานี่จ้ะ เห็นไหมพี่น้องเห็น มานี่จ้ะ มานี่จ้ะ สวัสดีจ้าพี่น้อง เจอเจอกับย่าดาวเหมือนเขาเหมือนเคยจ้ะ มาพบมา พากันมาชวนกันมาเข้าป่าอยู่เหมือนเดิมอากาศก็หนาวเย็นเจี๊ยบเลย ฝนเพิ่งตกหยุดจ้ะ วันนี้ก็เดินมาเข้าป่านอกเมือง มาหาเห็ดมันปูเห็ด ไอ้ ไก่นางแก้กันจ้ะมาเด้อจ้ะมาหาเห็ดกับย่าดาวว่าจะได้มากได้น้อยวันนี้ แล้วก็จะได้เห็ดอะไรเดินหนาหนาวเลย ไปจ้ะลุยกัน จ้ะพี่น้องเห็ด มานี่จ้ะ คอมจ้ะจ้ะ พี่น้อง คุณปู่เดินมาแล้วเห็นจ้ะ โซดูจ้ะ คอมไหม ฮะ เห็นไหมพี่น้องเห็นจ้ะ ดอกอย่างใหญ่เลยนี่ ดอกนี้ดอกใหญ่คัก นี่จ้ะจังดอกก็มีให้พี่น้องดูเนาะจ้ะนี่ จะเปิดถุงจ้ะนี่เปิดตะกร้าเลย ไปตะปาปะได้ซิตมันอยู่ไหนซิต เก็บเอา พี่น้องดอกเพชรจ้ะ เห็ดไตยาไตไหม มันเปิดปลาเปิดตาแล้วพี่น้องมามามาจ้ะ ดูดอกดอกค่ะ ไปนู่นจ้ะ โอ้ดอกใหญ่ดอกใหญ่พี่น้อง ตีกันเด้อ เริ่มจากนี้กันยาดาว มาเด้อจ้ะ เปิดปลาเปิดตาก็ยาดาวเปิดตะกร้าละกัน เก็บเห็ดมันปูต่างเมืองอีกจ้ะ เอายากเนาะ วันนี้ก็ต้องค่อยๆเอา มาทางไก่ ปากว่าค่อยๆดอกตัวก็แตกคือก็ ซ่องเอา แตกว่าแล้วก็แตกเลย ขาหักจ้ะ ตรงไหนโล่งๆตรงไหนโล่งๆง่ายๆแต่คุณปู่เก็บจ้ะเพราะว่าเดี๋ยวรกๆหลายแกก็ทำแตกแต่ขนาดหญ้ายังทำแตกเลย ก็เก็บง่ายๆก็ได้ อยู่ใกล้กันตลอด นี่โคโฟโอบีวีแล้ว แกะจิบออกมาเลย ไม่เก็บ ไม่ยากเลยนะ ผู้ปล่อยคุณปู่เก็บจ้ะนี่พี่น้อง เดี๋ยวตาแกะจ้ะ นี่ เรื่องโอ้ คักไหม โอ้ยไปจะปลาตัง อันนี้จ้ะ เห็นไหมพี่น้องเห็นอันนี้จ้ะ นี่อันนี้จ้ะ เก็บกันนะจ๊ะนะ โอ้ชิคกี้พุกกะดา นาคุณว่ามิน นี่เต็มคุณว่ามา นี่แต่คุณว่าทินไหม สัตว์หาคุณ อือหือทัก ให้คุณปู่เก็บตั้งนั้นจ้ะ ยาก็จะเก็บตั้งนี้ ให้คุณปู่เก็บที่ง่ายๆ
Det var bäst.
โอชิคกี้ ถ้าเจอไอ้เหลือแค่ แกะกระจกใหญ่ดีจ้ะ Klipper fotenเลยดิน
Vad sa du?
Klipper foten också din ดู ฮะ ไม่เป็นไร for this two stick that all โอ้บอก คุณปู่บอกฉันไม่มีเวลาตัดหินดอก โอ้ยตัดหินเฮ็ดฉันไม่มีเวลาตัดดอก เพราะยายังเก็บเห็ดนะ ดอกใหญ่ดีจ้ะจะเห็น โอ้ โอ้นี่ลึกเลย ได้แล้วเห็นไหมจ้ะ หมุนกล้องสั่นด้วยจ้ะ มันลึก อืม ดอกยา เล่นเอาพอดีเลย ที่ดอกยาจ้ะ ตอนนี้ที่เรามาหาผลที่มาจากฟินแลนด์ นี่แหละเรามาหา ดอกนี้นะจ๊ะเนาะ ดอกใหญ่คักจ้ะ ให้คุณปู่เก็บตั้งนั้น ดูคุณปู่เก็บจ้ะ นี่พี่น้องจุนอย่าดาวถอยๆมีเหยียบอยู่ตูดก้นเจ้าของ ยังมีข้างๆนี้อีก นี่นี่แต่ยาดาวเก็บเพชรด้วยจ้ะเด้อ ดอกน้อยก็จังดีอู้นี่โลดอกไหนแล้วเรา นี่ก่อน มันแตกเก่งกวางแกะเหยียบ ได้ดอกนี้จ้ะ อืม เป็นกอ เป็นกอจ้ะ นี่เถาแล้วเถา เอาไม่ได้จ้ะเถาข้าวโพด โรยแล้ว นี่ไปตั้งหลังคุณปู่นั่งจ้ะ จ้ะ เอาตรงนี้สักก่อนเดี๋ยวลืม มันอยู่ลึกๆเราเหยียบแล้ว แกะเหยียบมาแตกไว้เลย แกะเหยียบแตกเลยจ้ะ มองดูคุณปู่เก็บเกลี้ยงไหม แต่ปีนี้เขาเก็บเห็ดดีใช่ไหม นี่ยอมรับคุณปู่เก็บเห็ดดี พี่เทียนเฮ็ดเองป้อม ดอกใหญ่นะจ๊ะเนาะ เสียดายไม่ได้วางกล้องตัดดินเห็นวางกล้องไม่ได้ด้วยจ้ะพี่น้อง อยากกันนี่มันวางกล้องแล้วมันล่มจ้ะ แล้วขากล้องเรามันขากล้องมือถือถือเอา นี่จ้ะพี่น้อง เก็บเดินคุณปู่เก็บ ช่วยกันเก็บจ้ะ อยากจะเก็บตรงนี้ คุณปู่เก็บตรงนั้น อุ๊บ ผู้ชิคกี้ผู้เก็บ เตะจ้ะ ขำเหียน เราจะเอาแต่ดอกพอเอาได้ด้วยจะทำกินได้ เพราะว่าอันแตกก็อันดอกน้อยก็ ไว้เป็นเชือกเขาหรือว่าให้แพะให้แกะกิน เตะจ้ะ เก่งกวมเหยียบ มีหูเก่งนะว่าอะไรงูวิโก วิโกรุ่นเลยเอาคำบ้า บอกคุณปู่เก็บเพชรเดินเป็นหนาการเก็บเพชรไม่มีคนแย่งนะ เราจะเก็บเพชรเป็นหนาๆเอามันจะได้ไม่หลง สอนแกเอาจ้ะ มันก็เก็บมองนี่แหละค่ะปู่เก็บนี่ ปู่ก็เก็บนี่ว่าตักมันอยู่ใต้ยาแกไม่เห็น เราก็คอยคัดเอา นี่จ้ะ นี่อยู่ตรง นี่จ้ะจึงจ้ะ เอายากด้วยนะจ้ะ นี่แค่นี้ นี่จ้ะ ตะกร้าตั้งนี่จ้ะ โอเคขออนุญาตเปิดปากกันด้วยจ้ะ มาจ้ะเก็บที่ เก็บนะจ้ะเนาะ ให้แตกเอาดอกนี้ก่อน ขาสั่นด้วยจ้ะ ให้ขาสั่นๆนะเนี่ย เปิดปากไว้แล้วจ้ะ เปิดปากไว้แล้วทีนี้ นี่จะสัญญาน้อยๆไม่เห็นกับปากแตกเลย แต่จะเนี่ยไม่ได้ มันบานพูด เปิดยา ถ้าเปิดยาไว้ยังขนาดนี้ถ้าไม่เปิดที่ขนาดไหนแก เอายาก ปาดขาด อยากมันขวางอยู่ เฮ็ดบาน เก็บมาพักวันกระแตกอ่ะ ตะกร้าตั้งไว้เดี๋ยวลืม นิตยาดาว นี่จ้ะเก็บสองกลุ่มดูดึง สองหรือสามสองเนาะ เก็บไปกี่นี่แหละแป๊บเดียว ถ้ามันมีก็อย่างนี้แหละจ้ะถ้าไม่มีได้เก็บก่อน อันเก็บไปก่อนแล้วก็มีด้วยจะไม่ได้เห็นเมื่อตั้งแต่มันไหนมันมันห่างๆอันนี้ไม่ได้เปิดไฟ ไม่เห็นเลยไม่ได้เปิดไฟ หมูหมูกันเก็บไปก่อนแล้วอันหมูมัน ก็ยังมีหลายดอกไง ดูจังพี่น้องเก็บตั้งอื่นไปบนของเขาเจ้าของก็ไม่เก็บ นี่แหละคือย่าดาวค่ะ นี่ไม่ทับ แตก นัดเปิดไว้นะนี่ โอ้ยเนาะ เก็บแล้ว เอ้าเก็บใจ คุณเก็บมานี่ ดอกเก็บเขาเก็บมานานเก็บมานานแหละได้อกสุ อีกมันฝากคุกกินนะ for ikke kaste ช่วยเก็บจักหน่อยกันใจเดี๋ยวก็จะทิ้งเห็ดในรกๆนี่ โอ้แตกเอาไม่ได้ ในรกๆช่วยเก็บจักหน่อยนึง แตกหมด นี่คุณปู่เก็บไปนู่น นี่ของคุณปู่ ได้หลายเลย อือฮึ เก็บข้างคุณปู่หน่อยจังกลนกัน เก็บกลนกัน ช่วยกันเก็บ ดอกน้อยขายาวอาจจะ แข็งอย่าแข็งเอาไม่ได้แล้วจ้ะอย่าแข็งแบกไม่ได้ แบกกระแตก แบกกับมือขาดพร้อม ลูกเคกับภาษาไทยเรียกอะไรภาษาอังกฤษเรียกอะไรไม่รู้ ลูกดำๆ แต่ไม่ใช่เอ ลูกไอ้นั่นนะเรียกอะไร แบล็คเบอร์รี่ไม่ใช่ แบกออกพี่น้องเห็นไหม ถ้าคุณปู่เก็บก็ไม่ได้ดู ก็ทิ้งเฮ็ด พอมันถึงหน้าหนาวแล้วก็ไม่ได้มาอีกเลยจ้ะทางไกลอีก โอ้ดูดูพี่น้อง เห็ดออกจ้ะ <laughs> เอาไปถูก ถูกใจ แบกออกจ้ะ อุ้ยดูสิเยอะเด้อพี่น้องเด้อ ยาไม่กล้าข้ามเข้าไปจ้ะ เผื่อมันมีไตยามันได้เบียก ไตพุ่มไม้ยาไม่ได้เบียกถ้าไม่เห็นมืด หมดแล้วทีนี้ โอเคหมดแน่นอน เมื่อกี้เก็บมาก็ไม่ได้ที่จะถ่ายคลิปแต่มันชัน มันชันโพด ไม่พอถ่ายได้ยังถ่ายให้ดู เดี๋ยวจะกล้าหรอก นี่จ้ะ ดูสักก่อนเนาะ มันก็มีแต่เป็นดอกน้อยมั้งเนี่ยดอกน้อยไม่เอา เอาตรงนี้จ้ะ อือ อ่าฮะ บัวเรียก อ่าฮะ เห็นเห็ดที่ไงก็หายาไม่เห็นไม่รู้อุ้ยอุ้ยอุ้ย เสียงเหมือนคนเห็นเห็ดตัว จ้ะพี่น้อง แค่นี้จ้ะ เหลืองเลียดไปนะหูจ้ะ ก็มีเห็ด นี่จ้ะ เห็นไหมแบกออกนี่ เหลืองนี่จ้ะ ไปนู่นจ้ะ เหลืองไปนู่น เข้าไปลึกๆยิกไปลึก ตาเตียนจ้ะ บอกชี้ให้คุณปู่ดูจ้ะ ตาเตะหาออกสู้เหรอ เขาคุณปู่ก็แม่นจ้ะ ช่วยกันเก็บเลย อยากได้เก็บจริงกัน โอ้ยเก็บปุ๊บนี่เจ้าของเหยียบเองเด้อป่าพี่น้องนี่ นี่จ้ะย่าดาวเหยียบเองละนี่มีรอยแพะรอยแกะนี่ เต็มเลยเต็มรอยแกะรอยคนเหยียบ ช่วยกันเหยียบ <laughs> เหยียบแล้วก็ต้องเก็บนะ อยู่ลึกๆอาจจะจำย่ำไปหน่อย เลยไม่ได้ <laughs> อันนี้มันก็เดี๋ยวจะลืมอีก มันกระโดดไปทางหน้าเลยก็จะลืมทางอีก ทุกคนสกุลดีอยู่ <laughs> ลอยหน้าไปแล้วนี่ คักไหมจัง แบกออก ทางอื่นก็เก็บโล่งๆเนาะ วันจะดาก็มีกันยังโล่งแต่น้อยนักเลยนะ ตะกร้าไปตั้งตั้งนานไม่ได้วางง่ายๆ น้อยจ้ะ เอาไม่ได้ไม่เอาจ้ะมัน แตก มันแตก มันถึงมันจะเอาได้ง่ายเลยนะ โอ้ยแตก แตกจ้ะ ก้นนี่ก้นลุ้นเลยดิ บอกคุณ ก้นนี่ ดอกนี้น้อยจ้ะ มาดูซ้ำตามตูดปูจ้ะ ซ้ำตามตูดปู โอ้ยเราเหยียบตะเกียนี่ ไม่ใช่แกเหยียบไปนี่ เฮ็ดได้หลายอยู่นี่แต่ว่าหนีไป <laughs> เดินไปทั่วเลยคุณผู้ ก้าหญ้าก็เติมเต็มแล้วจ้ะ จ้ะ ตากล้าหญ้าดาวเต็มเลย เอาง่ายก็ มันจะเปิดจ่าไปนี่ จ้ะ ย่าจะไม่เปิดไฟให้ดูด้วยจ้ะผมไปนู่น ย่าดาวตรงนี้เขาเก็บกันนี้เขา เปิดไปเก็บไปจ้ะ ไปเมื่อละมือ โอ้ย ก็หัวเข่าเจ้าของนี่ แตกเลย แตกเบิดจ้ะเอาดีๆเอาไม่ได้ดอกเอาเลยจะมาเก็บช้าๆเก็บเห็ดขายไม่ได้เลยจะไม่ได้แอมแต่ก็เราก็เก็บก่อนหมด การเก็บเห็ดขายเขาต้องไปไวๆ ไม่มีท่านหมูดอกจ้ะ เอาอีกก่อน เดี๋ยวลืม เจ็บมือเจ็บมือแข็ง ตะกร้าก็จะล่มเลย ไม่เน่า ตะกร้าล่ม <laughs> พี่น้อง คลิปเก็บเห็ด เอ้วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้เด้อจากคลิปนี้เอาไว้แค่นี้จ้ะนี่ยาดาวได้ก็คุณปู่อีกตั้งหาก คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้จ้ะ ติดตามตอนคลิปตอนต่อไปแล้วจ้ะ โอเคจ้ะเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย